กาฬสินธุ์เปิดงานนมัสการหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ชูท่องเที่ยวฤดูหนาว ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดงานนมัสการหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ โครงการทำดีเพื่อพ่อสานต่อพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนยลวิถีเขื่อนลำปาวประจำปี 2566 เปิดท่องเที่ยวฤดูหนาว พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ วันที่ 3 ธันวาคม 2566 นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานโครงการทำดีเพื่อพ่อสานต่อพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 9 นมัสการหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนยลวิถีเขื่อนลำปาวประจำปี 2566 ที่วัดเวฬุวันตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีพระครูสิทธิวราคม เจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน เป็นประธานพระภิกษุสงฆ์ ในจัดกิจกรรมมีนายธนพัฒน์ ณ ระนองปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นางศิรดามลาสายวัฒนธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวแววตานรทัศน์นายอำเภอสหัสขันธ์ นายวินยูขันผงนายกเทศมนตรีตำบลนิคม และนางอรวิภาแก้วยิ่งปลัดเทศบาลตำบลนิคม ร่วมกิจกรรม โดยชาวบ้านกว่า 500 คนร่วมกิจกรรมและรำถวายหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์อย่างสวยงาม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้แห่ผ้าและเป็นประธานห่มผ้าพระพุทธเจดีย์สดีศักดิ์ นายวินยูขันผงนายกเทศมนตรีตำบลนิคมกล่าวว่า สำหรับการจัดกิจกรรมนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยจัดให้มีกิจกรรมประกวดข้าวจี่กิจกรรมโชว์ควายใหญ่ การประกวดนางปุณธาสี และการจัดแสดงสินค้า โดยมีการแห่องค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์จำลองรอบหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกครัวเรือนได้กราบไหว้บูชาหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งการจัดกิจการนี้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมของชุมชน ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน และแสดงพลังแห่งความสามัคคีของชาวตำบลนิคมถ่ายทอดผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมหารายได้เพื่อทุนการศึกษาของเด็กและเยาวชนในตำบลนิคม จากกิจกรรมจับสลากโดยรางวัลที่ 1 เป็นควายกำไรอายุ 8 เดือน ที่มีมูลค่า 250,000 บาท รางวัลที่ 2 เป็นหมูป่า และรางวัลที่ 3 เหรียญหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ทั้งนี้เป็นการจัดงานปีที่ 3 ที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์และอำเภอสหัสขันธ์ที่เน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วม และเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาในพื้นที่จำนวนมาก นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ากิจกรรมโครงการทำดีเพื่อพ่อสานต่อพระราชดำริเป็นความร่วมมือระหว่างวัด บ้าน และภาครัฐที่มีอปท.เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันจากภาพที่ได้เห็นวันนี้ทั้งขบวนที่สวยงามมีนางรำร่วมรำถวายหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์พระศักดิ์สิทธิ์ของชาวตำบลนิคม เป็นอีกวัดที่สำคัญอีกแห่งของอำเภอสาสขันธ์ที่ทุกคนต้องมาแวะ และกราบไหว้พระหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ทั้งนี้ตลอด 3 วันตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 5 ธันวาคม ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายที่ประชาชนต้องแวะมาเที่ยวชม